สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ สวยๆสามโมงสี่โมงประมาณนี้กะ มื้อนี้ลุงอ้วนกะ มา เลี้ยงงัวครับมื้อนี้ มาเปิดคลิป ออกจากับพี่น้องนะครับ พิกัดกะอยู่พี่ละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน ทางบ้านหนองหอยอย่างผู้ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่ละบ้านลุงอ้วนพี่ละ มาบอกมาจา มา ขายความโง่เจ้าของจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ หลังจากลุงอ้วนได้ลงคลิป อ่าอยู่ตลาดงัวบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองหลวง อำเภอโพไร่จังหวัดหนองคายนะครับ <laughs> หมู่บ้าน วันศุกร์เนาะครับ ตลาดงัวนี่ก็เปิดทุกเสาร์วันศุกร์เด้อพี่น้องทั้ง ลุงอ้วนก็ไปถ่ายทำคลิปนะพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลาย ขายความสับเพ่าขายความ ซื่อบื้อ ขาดประสบการณ์ของ การทำหน้าที่ยูทูบเบอร์มือใหม่พี่น้อง หลังจากลุงอ้วนได้ลงคลิปลงไปเป็นคลิป อ่าคลิปเร่งด่วนคลิปจำเป็นก็ว่าได้คลิปสำรองก็ว่าได้พี่น้อง คลิปอ่าที่แท้ที่ลุงอ้วนถ่ายไปแล้วโอ้ยลงบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันบ่มีคลิปลุงอ้วนบ่ได้เปิดกล้อง <laughs> โอ้ยอย่าเป็นซัวให้น้องกูนี่บ่สนุกหาอีวะ ถ่ายทำคลิปจนสิจบคลิปพี่น้องเอ้ย เบิ่งกล้องนี่คือบ่มีเวลาว่าซั่น บ่เปิดกล้องเนาะ ซ้ำ บ้าตัวนี้วะ ไปถามมันสอบถามราคางัวราคาควายเขาเจ้าอ้อมตลาดตะลี่ กล้องบ่เปิด แต่มานำไปขอเบอร์โทรเขาเจ้า ไปขอเบอร์เธอโทรขอที่อยู่ ว้ายพี่น้องเอ้ย มันเอาเบิ่งคลิปยังสิปิดคลิปว่าซั่น ตายลืมเปิดกล้องพี่น้องเอ้ย ก็ได้ฟ้าวก็ไปถ่ายคลิปใหม่ รีคลิปใหม่พี่น้องเอ้ยไปฟ้าวไปถ่ายทำ หม่องที่ถ่ายมา ก่อนหน้านั้นมา กับได้แน่บ่ได้แน่แล้วเบอร์โทรบ้านพี่น้องเอ้ย หวนกลับไปยังงัวหางตัวเขาเจ้าก็ขายแล้วหางตัวเขาเจ้าก็เอาขึ้นรถ ตลาดก็เริ่มสิวายเนาะครับ ช่วงที่ลุงอ้วนกลับขึ้นไปถ่ายใหม่ ย่านบ่มีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชมราคาอัปเดตราคาให้พี่น้อง เจ้าใดท่านก็ได้เบอร์โทร นะครับ เพิ่มเติม เจ้าใดเขาเจ้าบ่อยู่เขาเจ้าย่างย่างหาเลาะ ก็ได้ถ่ายแต่อัน งัวนะครับที่เขาเจ้าเพิ่นขายแล้วก็งัวที่ลุงอ้วนได้ ถ่ายทำไปก่อนหน้านั้น ควายยังสี่ก็ ขออนุญาตนะครับ ยังควาย งามนะครับที่ไปถ่ายทำให้เขาเจ้า ขอเบอร์โทรนำเพิ่นไว้อย่างดี ในคลิปบ่มีพี่น้องเอ้ย แนวเราบ่ได้เปิดกล้องมันแล้วบ่มีภาพมีเสียงบ่มีหยังแล้ว โอ้ยนี่คือความซับเพลา เป็นถือว่าเป็นบทเรียนนะครับบทเรียนอย่างใหญ่เลยสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ อันมือเก่าผู้เพิ่นมีประสบการณ์แล้วก็ถือว่าเป็นหยังเนาะครับ อันนั้น สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่คือจังลุงอ้วนเนี่ยโอ้ย ถือว่าเป็นการผิดพลาด บทเรียนอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ สำหรับพี่น้องเนาะครับ เอฟ ซี ที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่า อันเบอร์โทรนี่คือบ่ได้ในลุงอ้วนมาลงก็ได้ว่าซั่นได้ สรุปแล้วมีเจ้าสองเจ้าหนึ่งที่ได้ยินเสียงทายงัวเพิ่นมา เห็นแตะงัว ว่าขายงัวแต่ว่าสิไปติดต่อซื้อใส่ระบาดนี่ว่าซั่นเบอร์โทรก็บ่ได้ว่าซั่น <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเหตุที่ลุงอ้วนได้มา อธิบายชี้แจง เหตุไป ความไปเป็นเป็นไปเป็นมาเนาะครับ ว่าว่ะ ขายขอความสงสัย ให้พี่น้องกันนะว่า มื้อนี้ลุงอ้วนได้ลงมาเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ยปล่อยงัวลงมาแล้วก็นำมาเบิ่ง มันอยู่ในเขตบริเวณที่กักไว้ว่าว่าสนอกญาติมัน เอาไปกิน เขาครับ วานเขาไว้ แต่เพิ่นก็ยังมีห้อยหมวนออกอยู่ นำมาตอกหลัก ถึงลวดน้ำพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยความสับเพร่า การรีบเร่ง ลุงอ้วนก็ไปฮอด ก็ว่ามัน เนี่ยมันก็ยี่สิบเกือบสามสิบกิโลพี่น้องการเดินทางไปก็ อาจสิสวยลุงอ้วนก็เร่งรีบ ถ่ายทำคลิป ย่านบ่ทันราคางัวราคาควายเนาะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งในช่วงน้ำกันแล้วเว้ยลืมเปิดกล้องพี่น้องเอ้ย ถ่ายทำจนสิจบคลิปขอเบอร์โทรยังเรียบไว้เรียบร้อยเบิดพี่น้องเอ้ย บัดสิมาลงคลิป อ่าถ่ายคลิปจังได๋จังสิปิดคลิปจังได๋จัง <laughs> กล้องบ่ได้เปิดโอ้ยนี่ขายความโง่เจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วน ก็สิถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงในการถ่ายทำคลิป ของการเป็นยูทูบเบอร์ มือใหม่พี่น้องมือใหม่อีหลี ลุงอ้วนที่ลุงอันอ้วนได้ลงมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่คลิปที่ไปถ่ายวัดเมื่อก่อนอยู่ ตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองหลวงอำเภอ เผาไร่จังหวัดหนองคายนั่น เป็นคลิปเร่งด่วนคลิป แก้มือได้พี่น้องฟ้าไปถ่ายทำยัดบ่ทันยามเพิ่นตลาดงัวเลิกก่อน เบอร์โทรก็ได้แน่บ่ได้แน่ซั่นตัว เพิ่นก็สิแปลกใจตัวเจ้าของงัว <laughs> ผู้พ่อค้าซุมเขาเจ้าเอาคือมาถามดูแท้เบอร์โทรสิว่าเด้เนาะ ลุงอ้วนก็ได้ไปถามเอาได้แค่ คนสองคนหนึ่งลุงอ้วนจำได้แค่นั้นล่ะ ซุมหนึ่งเขาเจ้าก็ได้ขายก้อนมาเจ้าก็ขึ้นรถก้อน บางคนเพิ่นก็ บ่อยู่ดอกครับไปหาเลาะ สรุปแล้วก็คือ เปิดคลิปมื้อนี้พี่น้อง มาเรียกงัว ถือโอกาส ถ่ายทำคลิป ชี้แจงรายละเอียด เกี่ยวกับการถ่ายทำ คลิปตลาดนัดโคกระบืออัปเดตราคามื้อนั้น สาเหตุเป็นหยังที่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่านั่น อันนั้นไปถ่ายทำกะ หูจักแต่ราคาขาย ว่าซั่นเบอร์โทรบ่มีสิติดต่อไสว่าซั่นเพิ่นคอมเมนต์มา <laughs> ขอโทษขออภัยยายหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่ ลุงอ้วนก็ได้มาอัดคลิประบายแล้วก็ ชี้แจงสาเหตุ ความเป็นไปเป็นมาล่ะ เป็นคลิปสำรองเร่งด่วนพี่น้องเอ้ยฝากไปถ่ายทำเพื่อกันนะ ขอเบอร์ แล้วก็ไปบ่ให้เสียเวลากันลุงอ้วนบ่ไปถ่ายทำซั่นก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งแหล้ว ถ่ายคลิปแรกว่าแม่นเฮ็ดคักเติบอยู่ ขอเบอร์โทร สำรวจราคางัวราคาควาย โอ้ย สุดท้ายแล้ว กินแหวพี่น้องเอ้ย ทำ โอ้อยู่ผู้เดียวคือผีบ้าเลย หาคลิปบ่มีกล้องบ่เปิด ครับ นี่ละ ลุงอ้วนก็เลย เห็นคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์มาก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยถือว่า เป็นอาจารย์ ชี้แนะแนวทางนะครับ ของความผิดพลาด พี่น้องเพิ่นก็สิได้ได้ ซื้องัวซื้อควายซั่นตัวเพิ่นเห็นลุงอ้วนลงไปเบียงคือบ่มีเบอร์โทรก็สิว่าซั่นตัว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งบ่ว่าสิเป็น คำติคำชมก็ได้ลุงอ้วนก็สิขอนำไปปรับปรุงแก้ไขเนาะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะเพื่อนำเสนอ สิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์นะครับ แนวทางปฏิบัติได้ก็ลุงอ้วนก็สินำไปปฏิบัติแก้ไข ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง รับชมติชม คลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ท้ายสุดนี่ก็ความสุขความเจริญนะครับ ความโชคดีก็จงเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิด ทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ